ครับ มื้อนี้พามาทำเมนูไก่บ้านครับนี่ นี่ลาบไก่บ้านครับ มื้อนี้ลาบไก่ตีครับนี่ กินของมีราคาจักหน่อยครับมื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับผม เมนูลาบไก่ครับ อันนี้เราจะหลังจากคั่วไก่แล้วครับ นี่แล้วพวกเนื้อมันก็แล่เนื้อมาครับนี่ เอามาไม้ตอกครับนี่ เสียบเสียบ เอามาลงต้มนำกันครับนี่ครับนี่ นี่หลังจากการต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่ครับ ผูกเป็นพวงเป็นพวงครับ ครับ ก็ขายเนื้อสมัยโบราณนะครับนี่ นี่ครับ หลังจากสุกแล้วเราก็นำมาซอยครับนี่ ซอยบางๆ ครับนี่ บ่ต้องซอยหนาเด้อครับนี่ อันนี้ไก่ตีพร้อมครับนี่ นี่คือการหลักการทำลาบไก่บ้านครับ ลาบโบราณเฮาครับนี่ อีสานขนานแท้ครับนี่ บ่ได้ประยุกต์เพื่อทำขายเด้อครับนี่ เพื่อเฮ็ดกินกันครับ การทำลาบไก่โบราณครับนี่ สูตรดั้งเดิมครับ บ่ได้ประยุกต์ บ่ได้ดัดแปลงครับ เฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่นะครับนี่ หลังจากต้มสุกก็มาซอยครับนี่ ซอยบางๆ ครับนี่ พวกเลือดกับพวกตับมันเราก็ซอยไว้ต่างหากครับนี่ ว่าเราแยกไว้ต่างหาก เราสิบ่ได้มาแกมพวกกับพวกเนื้อครับนี่ พวกเนื้อ พวกไต พวกไส้ครับนี่ มาซอยใส่นำกันครับนี่ บ่ได้รวนนี่ครับ บ่ได้ซอยเนื้อดิบไปรวนนี่ครับ นี่คือสูตรโบราณครับนี่ สูตรดั้งเดิมแต่พ่อแต่แม่ครับนี่ พาเฮ็ดกินมาตลอดครับนี่ ลาบไก่ครับนี่ ลาบไก่บ้านครับ นี่แหละครับ ก็ซอยไปเรื่อยๆ ครับนี่ ซอยจนแล้วแล้วครับ จนแล้วทั้งตัวแล้ว โบราณนี่ก็ปกติก็สิพวกคอมันสินำมาทุบๆ แล้วมาสับละเอียดเด้ครับนี่ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้สับครับนี่ มันค่ำแล้วครับนี่ ก็เลยจำเป็นใส่หม้อต้มอย่างเดียวครับนี่ ปกติเราก็สินำมาสับละเอียดแล้วก็มาปั้นข่าบักนาวครับ แล้วก็ปั้นน้ำซุปมันก็ลงหม้อต้มครับนี่ การทำลาบไก่ก็สิมีได้สองอย่างนะครับ กับต้มดูกกับทำลาบครับนี่ นี่หลังจากเราซอยเนื้อมันเสร็จแล้วก็มานำมาใส่ครกตำครับ ตำให้มันนุ่มให้มันนวลเลยครับนี่ นี่เป็นสูตรโบราณครับนี่ ตำจนได้ที่มันนะครับ มันนวลเต็มที่มันนะครับนี่ นุ่มเต็มที่ครับนี่ จั่งเซาครับนี่ ตำทุกอย่างครับนี่ คันเราได้สับเนื้อคอมันก็เอามาตำใส่นำกันนี่ครับ นี่งวดนี้บ่ได้สับเนื้อคอมันครับนี่ บ่ได้สับละเอียดเนื้อคอมันครับ ก็เลยมีแต่เนื้อล้วนๆ ครับนี่ นี่นำมาตำจนเสร็จแล้วครับ จนเบิดแล้วครับ ที่เฮาซอยไว้ครับนี่ ตำจนนวลจนนุ่มแล้วครับ นี่ครับ เฮาตำแล้วครับนี่ อันนี้ยังบ่ปานใดครับนี่ ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย ความนุ่มความนวลครับนี่ หลังจากนั้นก็มาซอยเครื่องครับนี่ หอมต้นครับ หอมหัวก่อนครับนี่ หอมหัวหอมต้นแล้วครับนี่ ซอยเครื่องมันครับนี่ เครื่องก็บ่มีหยังหลายดอก คนอีสานครับ เท่าที่หาได้แหละครับ เครื่องมันครับนี่ บ่ได้ซีเรียสเรื่องเครื่องมันครับนี่ มีหยังก็เอาอันนั้นนะครับนี่ แต่ว่าคือขาดบ่ได้คือหอมครับ หอมต้น หอมหัวครับนี่ หอมเอาจนพอแล้ว หอมหลายก็ยิ่งดีครับ หอมหน่อยก็บ่ผ่านครับนี่ การทำลาบนี่ อันนี้ก็หอมต้นครับนี่ ซอยหอมหัวแล้วก็ซอยหอมต้นครับ นี่ก็ขั้นต่อไปก็นี่ซอยใบมะเกลือนะครับนี่ อาหารอีสานบ่ได้หนักใบมะกรูดเด้ครับ ใบมะกรูดที่เฮ็ดลาบเฮ็ดหยังนี่บ่มีเลยครับ แถวบ้านนี่บ่เอาครับ อันพวกต้ม ต้มเอาครับนี่ ต้มใส่ได้ใบมะกรูดครับ ถ้าเฮ็ดลาบนี่ ลาบหยังก็ซ่างครับนี่ ใบมะเกลือขาดบ่ได้ครับนี่ บ้านเฮาเอิ้นบักเวอครับ คนไทยเอิ้นหยังน้อนี่ บอกหน่อยเด้อ ไผฮู้นี่ครับ ปึกเด้อครับว่าใบบักเวอคนไทยเอิ้นอิหยังครับนี่ บักนาวยักษ์บ่ครับนี่ นี่นะครับ ซอยเครื่องครับนี่ นี่ก็มืดแหน่จักหน่อยนะครับ เฮ็ดกลางค่ำกลางคืนครับนี่ นี่ก็บักพริกเฮาก็ซอยคือกันนะครับนี่ บักพริกสดก็ต้องมาซอยใส่นำกันกับลาบครับนี่ เพราะว่าพริกนี่เฮาใส่สองอย่างคือพริกขั่วกับพริกสดครับนี่ พริกสดก็แกมกันไปครับนี่ บ่หลายก็ได้ครับนี่ พอเป็นสีสันครับ การทำลาบครับนี่ นี่แหละครับ หลังจากเฮาเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็ปรุงแล้วครับนี่
มันฮ้อนอยู่แม่นบ่
ปรุงลาบครับนี่ ใส่ข้าวพริก ข้าวคั่ว หัวหอม ผงนัว น้ำปลาตามใจชอบครับนี่ เฮ็ดง่ายๆ ครับ อาหารอีสานครับ บ่ได้ซีเรียสครับ กับอาหารอีสานครับ เฮ็ดสูตรแบบง่ายๆ ครับนี่ สูตรโบราณโบราณครับนี่ ข้าวคั่วหัวหอมก็ต้องเทลงใส่เลยครับนี่ มีบ่เผ็ดก็ใส่หลายครับ เผ็ดก็จักหน่อยยังเข้าพอดีครับนี่ จืดหลายก็บ่ผ่านครับ เฮ็ดหยังกินอีสานครับนี่ นี่คือสูตรโบราณโบราณครับ สูตรตาพ่อตาแม่ครับ เฮาบ่ได้ไปรวนเนื้อเด้ครับนี่ รวนเนื้อมันเป็นสูตรสมัยใหม่ครับนี่
กินแล้วแล้วว่าชิม
นี่พวกต้มเฮาก็เฮ็ดไว้ครับนี่ ต้มดูกเด้อครับนี่ เพราะว่าพวกดูกพวกหยังเฮาก็มาเฮ็ดต้มเลยครับนี่ ต้มใส่ใบมะขาม ใส่มะขามเปียกครับนี่ ก็ปรุงรสคือกันล่ะ ไปคู่กันครับกับลาบครับนี่ คันเฮาเฮ็ดลาบยามใดก็ต้องมีต้มดูกนำพร้อมครับนี่ นี่ตักใส่จานเรียบร้อยครับนี่ พร้อมที่สิรับประทานได้ครับนี่ มีทั้งลาบทั้งต้มครับ คันเฮาเฮ็ดลาบไก่ เฮาก็ได้สองอย่าง คือเฮ็ดลาบกับเฮ็ดต้มดูกครับนี่ เป็นของคู่กันนี่ครับ นี่ผักครับ ใบบักเฟือง ใบบักกอกครับนี่ เท่าที่หาได้ครับ นี่แหละครับ ใบมะกอกครับนี่ กินกับลาบก็แซ่บแล้วครับนี่ ออกเปรี้ยวๆ จักหน่อยครับ กับใบมะเฟืองครับนี่